อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องปลาด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เตรียมพร้าวก่อนค่ะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการ ลิดพร้าวแล้วก็ขูดพร้าวนะคะ ต่อมานะคะ ก็ไปสอยมะละกอนะคะ ลิดให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการสับมะละกอ อันนี้ก็จะได้เป็นมะละกอที่สับพร้อมแกงแล้วนะคะ พร้าวก็ขูดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำการ ปั้นน้ำกะทิกันนะคะ ปั้นน้ำกะทินะคะ เพื่อเตรียมที่จะแกงนะคะ อันนี้ก็เอาน้ำกะทิไม่ต้องเยอะมากนะคะ อันนี้จะเป็นส่วน ของที่เตรียมไว้นะคะ ในการแกงนะคะ มีหมู มี ใบมะกรูด มีเครื่องแกง แล้วก็มีกะปินะคะ พร้อมค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ตั้งเอาน้ำกะทิตั้งให้เดือดนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องแกง แล้วก็ใส่กะปิลงไปค่ะ แล้วก็คนให้น้ำกะทิกับเครื่องแกงนะคะ เข้าด้วยกันนะคะ แล้วตั้งไฟไว้สักพักหนึ่งนะคะ ให้เครื่องแกงละลายนะคะ ให้เข้ากับน้ำกะทินะคะ พอเดือดดีเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้ก็สามารถใส่หมูลงไปได้เลยค่ะ ใส่หมูลงไปได้เลยนะคะ แล้วก็คนนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตั้งให้หมู สุกนะคะ แล้วก็ใส่มะละกอลงไปได้เลยค่ะ